กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขกับน้องแอนเนาะครับเนาะ น้องแอนผู้เพิ่นฝันแม่นมีโชคมีลาภครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวแอมก็จอดรถเติมน้ำมันอยู่ปั๊มน้ำมัน เอสโซนี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขครับน้องแอนถึงยินข่าวว่าผีปูมาเข้าฝันครับ ม่างเฮือนเฮ็ดเฮือนใหม่แล้วก็บ่บอกปู่บอก บรรพบุรุษบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเนาะครับเนาะเป็นกระสูน มาให้ให้ลูกให้หลานให้ลูกให้เต้าครับ ให้เสร็จแล้วก็บอกเลขเพิ่นสามตัวครับบอกเลขน้องแอนสามตัวกับสองตัวเนาะครับเนาะสิเป็นตัวใดก็ไปรับชมนำกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำในเด้อครับเด้อไปรับชมกับน้องแอนกันครับ
สวัสดีค่ะ น้องแอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้บ่าวแอมเราทงก็ได้มีโอกาสเดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องแอนเนาะครับเนาะ เงินข่าวว่าเพิ่นมีโชคมีลาภแล้วก็ฝันแม่นครับ ฝันว่าผีพ่อใหญ่นี่มาศูนย์ มาศูนย์มาบอกมาบอกเลข ศูนย์แล้วก็บอกเลขคือ เป็นไปมาจังไดก็ไปถามกับน้องแอนเนาะครับเนาะเป็นจังไดนอน้องแอนเว้าให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังแหน่ บ่
ค่ะ ผีปู่เพิ่นมาเข้าฝัน เพิ่นมาร้องด่าค่ะ
มันห้องดา
ค่ะ
โอ้ห้องดาแนวไหนเนาะ
มาร้องว่าม้างเรือน พ่อม้างเรือนแล้วบ่บอกเพิ่นค่ะ
โอ้พอม่างเฮือน
ค่ะ มา
ม่าง อิหยัง
ม้างเรือนเฮ็ดโรงใหม่ค่ะ เฮ็ดเรือนใหม่
โอ้สิ คือสิสร้างบ้านใหม่นี่แหละเนาะ
แม่นค่ะ
เอ้าม่างเฮือนก็บ่บอกเจ้าที่เจ้าทางพ่อเฒ่าอุพ่อพ่อหยังกว่าเขาเอิ้น
ปู่ค่ะ
ปู่บ่
ค่ะ
ก็บ่บอกกล่าวเพิ่นซั่นบ่
บ่ค่ะ บ่ได้บอกกล่าวเพิ่นเลยค่ะ
โอ้ยครับก็เลยมาเข้าฝัน หนูซั่นบ่
แม่นค่ะ
ครับ เอาเว้าต่อไปนะครับเป็นแนวไหนต่อไปบัดนี้
แล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสูนแรง บัดตานี้มื้อนั้นช่างมาม้างเรือน ช่างก็ตกเรือนค่ะ
โอ้สร้างตกเฮือน
แม่นค่ะ
เป็นหยังบ่ล่ะบัดนี้สร้าง
บ่ค่ะ
อันนี้ในความฝันหรือเรื่องจริงนี่สร้างตกเฮือนนี่
ทั้งความฝันทั้งเรื่องจริงเลยค่ะ
โอ้ร่วมกันเลย <laughs> คือเดี๋ยวเด้อครับท่านผู้ชมสร้างมาม่างเฮือนมื้อนั้นก็ตกเฮือน
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
บัดนี้ในความฝันกับ ฝันว่าสร้างตกเฮือนคือกัน
แม่นค่ะ
ครับจังไดต่อบาดนี้
แล้วบัดตานี้เพิ่นก็บอกว่า สูม้างเรือนน่ะสูมีเงินเฮ็ดบ่เพิ่นว่า
อืม
แล้วบัดตานี้เพิ่นก็ว่า ถ้าสูบ่มีเงินเฮ็ดก็มา กูสิเอาเลขให้สูเพิ่นว่า
โอ้ย เป็นเลขสองตัวหรือสามตัวล่ะน้องล่ะ
มีทั้งสองค่ะ
มีทั้งสองตัวทั้งทั้งสามตัวหรือจังได
มีทั้งสองทั้งสามตัวค่ะ
โอ้ครับครับครับ
ค่ะ
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาเอาเบิ่งตัวเลขกันเลยครับเป็นตัวเลขตัวใดเพิ่นบอกตัวใดเนาะ
เลขสามตัวเพิ่นบอกว่าสองสี่สามค่ะ
เลขสามตัวสองสี่สาม
ค่ะ
เลขสองตัวล่ะครับ
หนึ่งหกค่ะ
เลขสองตัวน่ะหนึ่งหกเด้อครับเด้อท่านผู้ชมเนาะครับเนาะเพิ่นห้องบอกเลยบ่นี่
แม่นค่ะ
โอ้เพิ่นม่างเฮือนแล้วบ่บอกเพิ่นเนาะเพิ่นเพิ่นตายโดนยังครับ
ค่ะ ตายได้ปีหนึ่งแล้วค่ะ
อืมตายได้ปีหนึงล่ะม่างเฮือนบ่บอกเพิ่นน้องลาฝันมื้อใดนี่ครับ
ฝันเมื่อคืนนี้ค่ะ
โอ้ฝันเมื่อคืนนี่เด้อครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะบ้านเลขที่เท่าใดฮู้บ่บ้านเลขที่ฮู้บ่ตัวใดก็
บ้านเลขที่สามหนึ่งค่ะ
บ้านเลขที่สามหนึ่งสามหนึ่งเด้อครับท่านผู้ชม แต่เฮาบ่ต้องเอาก็ได้เนาะครับบ้านเลขที่เนาะเฮาเอาแต่เลขสามตัวก็ได้ครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะครับเนาะคันถ้าบ่อยากให้มันเลขหลายตัวก็เอาแค่เลขสามตัวกับสองตัวตัวตัวที่ผีปู่บอกก็ได้ แต่อีหลาสิซื้อตัวใดนำแน่นี่
ว่าสิซื้อบ้านเลขที่เจ้าของค่ะ
บ้านเลขที่เจ้าของ
แม่นค่ะ
เลขสามตัวนี่มั่นใจบ่นี่
มั่นใจค่ะ
โอ้สิใส่ตัวนี้นำวันซะ
ค่ะ
โอ้ครับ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 เพิ่นมาว่าจังไดอีกครับ
เพิ่นมา เพิ่นบอกว่า ถ้า ถ้าได้เลข ถ้าซื้อเลขได้ก็ไปเฮ็ดบุญให้เพิ่นแหน่เด้อ เพิ่นว่า
อืม
ไปทำบุญให้เพิ่นแหน่ เพิ่นว่า
ครับอืมเพิ่นว่าแนวนี้
ค่ะ
โอ้คันถ้าถือตัวนี้มันก็บ่ยากหรอกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็บ่ทันได้เฮ็ดบุญให้เพิ่นซั่นบ่ครับ
ยังค่ะ
โอ้เพิ่นอาจสิอยากได้ส่วนบุญก็ได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
แต่บ่มีไผบอกเพิ่นอีหลีนี่บ่มากงานลงก็ดี
บ่มีค่ะ
โอ้ยเพิ่นก็อาจสิศูนย์ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะครับ ครับน้องแอนเพิ่นเพิ่นว่าจั่งใดอีกบ่ครับอันเพิ่นมาเข้าฝันนั่นครับ
เพิ่นบอกว่าได้เลขแล้วก็เอาไปบอกพ่อบอกแม่แหน่เด้อ เพิ่นว่า
อืมครับ
แล้วก็ถ้าไปซื้อแล้วถ้าได้ก็ไปเฮ็ดบุญให้กูนำแหน่เด้อ เพิ่นว่า
โอ้
ฟ้าวไปเฮ็ดให้กูแหน่ เพิ่นว่า กูท่าโดนแล้ว เพิ่นว่า
อืมครับครับครับเอาย้ำตัวเลขมันเป็นเป็นเลขตัวใดน้องล่ะ
เลขสามตัวเด้อค่ะสองสี่สาม
ครับ ครับ
เลขสองตัวก็หนึ่งหกค่ะ
บ้านเลขที่ล่ะครับ
สามหนึ่งค่ะ
บ้านเลขที่สามหนึ่งเด้อครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะเลขสามตัวก็คือสองสี่สามสองสี่สามเลขสองตัวผีมาบอกกับผีปูมาบอกก็คือหนึ่งหกเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ส่วนบ้านเลขที่นี่คือสามหนึ่งที่ที่พ่อนี่มาม่างบ้านบ่บอกเพิ่นเพิ่นก็สิศูนย์แล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมเพิ่นมาเฮ็ดสร้างตกเฮือนเลยบ่
แม่นค่ะ
อืมใครอยู่บ่เป็นหยังเนาะ
ค่ะ
ดีแล้วบ่ตกคอหักตาย
<laughs>
<laughs> แนวบ่อันนั้นบ่บอกบ่กล่าวเพิ่นคือว่านั่นล่ะก็ตัวนี้ก็บ่แม่นความผิดของสร้างก็ได้อาจสิเป็น พ่อหรือเจ้าของบ้านเฮานี่ล่ะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ขอโทษขออภัยก็ไปบอกไปกล่าวเพิ่นเด้อบาดนี้เด้อเฮ็ดหยังก็ดีเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะก็พ่อไปบอกเพิ่นแล้วบ่ล่ะอีหล่ะ
ไปบอกแล้วค่ะ
อืมครับครับครับไปบอกความฝันหรือบอกตอนไหนหรืออีหลาตอนอีหลาบอกบ่
ไปบอกตอนหนูบอกค่ะ
อืมครับครับก็บ่ฮู้นี่ล่ะเนาะครับเนาะมันอาจสิลืมอาจสิมันหลายคนอาจสิฉุกละหุกวุ่นวายแหน่จักหน่อยอาจสิคิดว่าผู้นั้นผู้นี้บอกก็เป็นไปได้เนาะ
ค่ะ
ครับผมนี่ล่ะก็ได้แนวทางดีๆสำหรับน้องแอนน้องแอนเนาะครับเนาะครับเป็นเลขสามตัวคันถ้าถือตัวนี้ก็ไปทำบุญให้เพิ่นเด้ออีหล่าเด้อ
ค่ะ
ครับผมตัวนี้ล่ะครับตัวไหนก่อนฮะลืมล่ะสองยังสองสี่สามนี่เนาะ
สองสี่สามค่ะ
โอ้สองสี่สามครับสองสี่สามเนาะครับเนาะตายได้ปีกว่าก็อยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลมาบุกบอกลูกบอกหลานครับนี่ล่ะก็ขอขอบคุณน้องแอนได้หลายครับที่ให้แนวทางดีๆครับ
ค่ะ
ฝันอีหยังอีกอยู่บ่นี่
บ่ค่ะ
ฝันซ้ำนี่
ค่ะ
โอ้ครับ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 ขอบคุณครับงวดที่แล้วก็มีโชคอยู่เด้เนาะ
ค่ะ
โอ้มีโชคอยู่ยินข่าวว่ามีโชคมีลาภเด้อ
งวดที่แล้วน้องแอนถือตัวใดคะ
ถูกห้าเจ็ดค่ะ งวดที่แล้ว
อืม
ฝันว่าจังไดอยู่บ่
ถือห้าเจ็ด
ฝันว่าผีมาบอกคือกันนี่ล่ะค่ะ
ผีปูนี่บ่ได้จังได
ค่ะ ผีปู่นี่ล่ะค่ะ
โอ้ครับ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 งวดนี้เพิ่นสิให้สามตัวก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณน้องแอนหลายๆครับที่ให้แนวทางดีๆบ่าวแอมเราทงกับ
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะครับเนาะเอาไปลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งแนวม่างเฮือนบ่บอกเพิ่นก็ฮ้องศูนย์แล้วครับท่านผู้ชมขอบคุณครับน้องแอนขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดีคร
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ับสวัสดีครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกะสิจดใส่กระดาษไว้ให้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะผีปูมาบอกครับท่านผู้ชมครับผมท่านผู้ชมที่เคารพบ่าวแอมเราทงกะสิสรุปเลขของน้องแอนเนาะครับเนาะน้องแอนครับผีพ่อใหญ่มาบอกเนาะครับเนาะผีปูมาบอกครับท่านผู้ชมปูก็ได้พ่อใหญ่ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะสองอย่างเลยครับอันเดียวกันครับสองสี่สามสองสี่สามเด้อครับเด้อสองสี่สามครับเลขสามตัวเนาะครับเนาะเลขสองตัวน่ะก็คือหนึ่งหกครับหนึ่งหกหนึ่งหกอันนี้เป็นบ้านเลขที่เด้อครับเด้อบ้านเลขที่ของน้องแอนที่พ่อเพิ่นม่างเฮือนเฮ็ดใหม่ครับท่านผู้ชมบ้านเลขที่สามหนึ่งครับคันถามักกะจัดเลยครับสามหนึ่งคันถามักของปูมาบอกกะสองสี่สามกับหนึ่งหกเด้อครับเด้อท่านผู้ชมเนาะครับเนาะเพิ่นม่างเฮือนครับม่างเฮือนเฮ็ดใหม่แล้วก็บ่บอกเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเจ้าที่เจ้าทางกะศูนย์เฮ็ดผิดเฮ็ดบ่ถูกต้องคองธรรมว่าซั่นกลับมาบอกเลขสามตัวกับสองตัวเนาะครับเนาะ กับบ้านเลขที่ครับ อันเสียงรถกัดดังๆนะครับผมบ่าวแอมกับยุคข้างทางครับท่านผู้ชมกับยุคข้างทางเนาะครับเนอกจากขอโทษขออภัยท่านผู้ชมครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมเด้อครับเด้อพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ให้มีโชคมีลาภนำกันเด้อครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิราท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับ ให้มันหมานเด้อเด็กของแอนสองสี่สามหนึ่งหกสามหนึ่งครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับ